เขาว่าสาวเลยใจดำ เขาว่าสาวเลยใจดำ อ้ายอยากเข้านำ ย้านเจ้าบ่เหลียว หนุ่มลาวมาเกี่ยว ย้านเจ้าบ่เหลียวมามอง อ้ายอยากจับจองแม่นวลละอองน้องมาชิดเสย อยากจะไปเป็นเขยกูหนุ่มเมืองเลย รัตตีกะบาน กูหนุ่มเมืองเลย รัตตีกะดาน ตัวพี่นี่เป็นคนสัญจร ตัวพี่นี่เป็นคนสัญจร ที่พักที่นอนร่อนเร่ มาสวยแท้เด้แม่ยอดเสน่ห์เสียงคาน สาวด่านซ้าย ตะวันอ้ายไปพบผ่านสาวภูกระดึง สาวนาแห้ว แฟนหึงบุญพี่ไม่ถึง สาววังสะพุงผู้มันสูง เพียงฟ้า สาวสวนยาป่าหมากถั่ว หมอกขัวนัวแม่นดงแดนแด แดนแดคะแดนแดแดนแด ผู้แลว่าแม่นคามตกถึงยามเก็บฝ้าย งามหลายฝ่ายเจ้าของ อยากเป็นเขยสารนอแม่น้อง แม่น้องคันแม่น้องแม่น้อง เก็บฝ้ายใส่กระท้อได้บ่นอนอสาวเมืองเลย พี่อยากเป็นเขยเจ้าเมืองเจ้า สวัสดีครับ